สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของโกฐจุฬาลัมพา จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ โกฐจุฬาลัมพาจัดอยู่ในวงทานตะวัน จัดเป็นพันไม้ล้มลุกขนาดเล็ก ลำต้นมีความสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร โคนต้นเป็นเง่าติดพื้นดินหรืออยู่ใต้ดิน ลำต้นมีลักษณะกลมและมีร่อง มีขนขึ้นปกคลุมแต่กิ่งก้านกลางต้น ใบออกเรียงสลับกัน ลักษณะของใบเป็นฝอยคล้ายผักชี ผิวใบเรียบ ส่วนขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อย หลังใบมีขนสีขาวเล็กน้อย สีเทาเขียว ส่วนหน้าใบเป็นสีเขียว ใบแตกเป็นแฉกแบบขนนก เป็นซี่ ปลายใบแหลม ผิวใบเรียบเกลี้ยง ก้านใบสั้น ดอกมีขนาดเล็กเป็นสีขาวนะคะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณและประโยชน์มากมายของโกฐจุฬาลัมพากันเลยนะคะ แพทย์แผนโบราณของจีน จะใช้โกฐจุฬาลัมพาเป็นยาแก้ไข้จับสั่น แก้ไข้อันเกิดจากความร้อนในฤดูร้อน แก้ไข้ต่ำๆที่ไม่มีเหงื่อ แก้ไข้อันเนื่องมาจากวัณโรค และใช้เป็นยาแก้ริดสีดวงทวาร ส่วนตำรายาไทยจะใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้จะเลียง หรือไข้จับวันเว้นวัน ซึ่งเป็นไข้จับสั่นประเภทหนึ่งนะคะ แก้ไข้เพื่อเสมหะ ช่วยลดเสมหะ แก้ไข้มาลาเรีย แก้หืด แก้หอบ แก้ไอ ช่วยขับเหงื่อ และใช้เป็นยาแก้ดีซ่านค่ะ ทางต้นจะมีรสขม มีกลิ่นหอม เผ็ดเล็กน้อย เป็นยาเย็น ออกฤทธิ์ต่อตับ ดี ม้าม และกระเพาะ ใช้เป็นยาแก้ร้อนใน ลดไข้ ทำให้เลือดเย็น แก้ร่างกายอ่อนแอ กระสับกระส่ายนะคะ ในบัญชียาสมุนไพรที่มีการใช้ตามองค์ความรู้เดิม มีปรากฏการใช้โกฐจุฬาลัมพา ในตำรับยารักษาอาการโรคในระบบต่างๆของร่างกาย รวมสี่ตำรับคือ ตำรับยาหอมเทพจิตร ตำรับยาหอมนวโกฐ ซึ่งสองตำรับนี้มีสรรพคุณเป็นยาแก้ลมวิงเวียน แก้อาการหน้ามืดตาลาย ใจสั่น คลื่นเหียน อาเจียน แก้ลมจุกแน่นในท้อง ตำรับยาจันลีลา และตำรับยาแก้ไข้ห้าราก ซึ่งสองตำรับหลังนี้เป็นตำรับยาแก้ไข้ ใช้บรรเทาอาการไข้ตัวร้อน ไข้เปลี่ยนฤดูนะคะ นอกจากนี้ยังได้มีการนำมาใช้ในเครื่องยาไทย ที่เรียกว่าพิกัดโกฐ โดยโกฐจุฬาลัมพา จัดอยู่ในพิกัดโกฐทั้งห้า พิกัดโกฐทั้งเจ็ด และพิกัดโกฐทั้งเก้า ซึ่งมีสรรพคุณโดยรวมคือเป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้ร่วมกับมีเสมหะ แก้หืด ไอ แก้หอบ แก้ลมในกองธาตุ ช่วยขับลม แก้สะอึก บำรุงเลือด บำรุงกระดูก และเป็นยาชูกำลังทั้งต้นเลยนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ